สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณ Kru Looknam อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะอ่ะ ทีเนี้ยวันนี้ Kru Looknam ก็จะมาเฉลยอีกเช่นเคยนะคะ แต่จะเป็นกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม ค่ะ เราจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลังได้อย่างไรนะคะ เราก็ยังจะเรียนอยู่บทที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตรอบตัวเรานะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม เราจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลังได้อย่างไรนะคะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ทำเพื่ออะไรนะคะ หนึ่ง สังเกตและบรรยายลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มต่างๆค่ะ สอง สำรวจหรือสืบค้นข้อมูลเพื่อยกตัวอย่างสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังในกลุ่มต่างๆค่ะ อ่าอันนี้เป็นบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมแรกนะคะ หน้าแรกเด็กๆจะได้บันทึกแผนผังสรุปลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้จากอของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังในชนิดต่างๆ หรือว่ากลุ่มต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นภาพเนาะเกี่ยวกับสัตว์มีกระดูกสันหลัง ซึ่งก็ ตอนแรกเขาจะให้หนูจำแนกจากการมีขนกับไม่มีขนใช่ไหมคะ จากนั้นการจำแนกแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือมีขนกับไม่มีขน ไม่มีขนก็จะแยกไปอีกว่ามีครีบไม่มีครีบนะคะ มีขน มีขนก็จะเป็นขนยังไงขนแบบแผงนกหรือว่าขนแบบเส้นนั่นเองนะคะ แล้วก็จะแยกออกไปตามหมวดหมู่ค่ะอ่ะถ้ามีครีบก็จะมีแค่กลุ่มปลาใช่ไหม ถ้าไม่มีครีบก็จะมีพวกที่มีเกล็ดกับไม่มีเกล็ดเนาะ จำแนกเป็นเอาเกณฑ์ เกณฑ์ที่ใช้คืออ่ามีเกล็ดนะคะ ต่อไปถ้าเป็นพวกมีขน ขนเป็นแผงอ่าแผงแบบขนนกหรือว่าขนแบบเส้น ถ้า อ่ามีขนเป็นแผงแบบขนนกเนี่ยก็จะมีพวกกลุ่มสัตว์ปีกใช่ไหมคะ ต่อไปถ้าเป็นเส้นก็ให้นึกถึงช้างม้าวัวควายคนอะไรพวกนี้จะมีขนเป็นเส้นๆนั่นเองนะคะอ่าถ้าเป็นเกล็ดมีเกล็ดกับไม่มีเกล็ดอ่าถ้ามีเกล็ดเนี่ยก็จะเป็นพวกอะไรให้นึกถึง งู อะไรอีกคะสัตว์เลื้อยคลานอะงูอะไรอีกอะ เต่าอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าไม่มีเกล็ดก็คือให้นึกถึงกบสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนั่นเองนะคะอ่ะดูอันนี้หน้านี้ให้เด็กๆสต็อปนะคะ หยุดคลิปวิดีโอก่อนแล้วก็จดลงไปนะคะ ต่อไปเป็น ต่อไปนะคะเป็นตารางลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มต่างๆซึ่งเด็กๆจะได้สังเกตจาก สิ่งมีชีวิตที่สิบ ชนิดนะคะแล้วก็เด็กๆก็สังเกตลงไปว่าเอ๊ะลักษณะผิวเป็นยังไงผิวหนังเป็นยังไงส่วนที่ใช้ในการเคลื่อนที่เป็นยังไงการออกลูกการวางไข่แล้วก็การเลี้ยงลูกของเขานะคะแล้วก็จัดอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มไหนเราดูจากอะไรจากตารางเมื่อกี้นะคะจากตารางหรือว่า mind mapping ที่ครูให้เด็กๆสรุปมาในข้างต้นเมื่อกี้นะคะอย่างเช่นโคเนี่ย ลักษณะผิวหนังเป็นยังไงอ่าผิวหนังก็จะเป็นแห้งใช่ไหมเอ่ยแล้วก็มีมีขนเป็นเส้นนะคะการเคลื่อนที่คือ ยังไงมีขา ใช่ไหมคะมีขาสี่ขาซึ่งภาพที่ Kru Looknam ให้มาลูกศรมันอาจจะไม่ตรงนะคะะมีน้ำนมใช่ไหมเอ่ยเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแล้วก็ ออกลูกเป็นตัวอันนี้คือลักษณะที่เราสังเกตได้เฉพาะของชนิดนั้นเนาะอ่ะหน้านี้ก็เหมือนกันนะคะสไลด์นี้ก็เหมือนกันให้เด็กหยุดคลิปวิดีโอก่อนแล้วก็ ดูเฉลยนะคะแล้วก็ติ๊กของในแบบบันทึกกิจกรรมของตัวเองลงไปนะคะดูหน้าต่อไปค่ะ อ่าอันนี้คือชื่อสัตว์มีกระดูกสันหลังที่สำรวจหรือสืบค้นได้นะคะอันนี้เขาจะให้เด็กๆแยกออกเป็นกลุ่มแล้วซึ่งสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยแบ่งได้ห้ากลุ่มนั่นเองกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มปลากลุ่มที่สองคือกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกกลุ่มที่สามคือสัตว์เลื้อยคลานกลุ่มที่สี่คือสัตว์ปีกแล้วก็กลุ่มที่ห้าคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเองนะคะเดี๋ยวเด็กๆจะมา สังเกตได้ว่าเอ๊ะค้างคาวมีปีกแต่ทำไมจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะเอ๊ะวาฬที่จริงอยู่ในวาฬโลมาพวกนี้อยู่ในน้ำแต่ทำไมถึงจัดอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะเดี๋ยวเราจะเรียนใน คาบต่อไปเนาะวันนี้ครูจะมาเฉลยกิจกรรมก่อนนะคะดูหน้าต่อไป ต่อไปจะเป็น ต่อไปเป็นกิจกรรมฉันรู้อะไรนะคะจะมีอยู่ประมาณเก้าข้อเนาะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่งเขาถามว่าการจัดกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยจัดได้กี่กลุ่มและกลุ่มอะไรบ้างนะคะ จัดได้ห้ากลุ่มนั่นเองได้แก่กลุ่มปลากลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกสัตว์เลื้อยคลานสัตว์กลุ่มสัตว์ปีกหรือว่ากลุ่มนกนั่นเองแล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ ดูต่อไป ทีนี้ข้อสองเขาก็จะมาถามลักษณะ ลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ซึ่งในการจัดกลุ่มมีมีกระดูกสันหลังเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างเช่นถ้าเป็นเราใช้ลักษณะอะไรบ้างจากตารางที่สองเมื่อกี้นะคะก็จะมีลักษณะผิวหนังเส้นขนส่วนที่ใช้ในการเคลื่อนที่การมีปีกการมีขาการออกลูกออกลูกเป็นตัวหรือออกลูกเป็นไข่หรือว่าการวางไข่ในน้ำหรือในบกบนบกนะคะแล้วก็การเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเองนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นแบบการวางไข่เนี่ยบางบางตัวก็จะวางไข่ในน้ำอย่างเช่นอะไรคะ กบคางคกเขียดอะไรพวกนี้ถ้าบนบกก็จะเป็นพวกเต่าพวกจระเข้อะไรพวกนี้นะคะเนี่ยคือเป็นเกณฑ์เขาเรียกว่าเกณฑ์ในการจัดกลุ่มของสัตว์ค่ะ ต่อไปข้อที่สามข้อที่สามสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มปลา มีลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้อย่างไรตั้งแต่ข้อสามไปจนถึงข้อประมาณสาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยเขาจะถามลักษณะเฉพาะของแต่ละกลุ่มซึ่งข้อสามเขาจะถามเกี่ยวกับกลุ่มปลานะคะกลุ่มปลาสิ่งที่สังเกตเห็นชัดเลยคือมีครีบไม่มีขา มีหางผิวหนังเป็นอะไรมีเกล็ดบางชนิดไม่มีเกล็ดอย่างเช่นปลาดุกปลากดอะไรพวกนี้นะคะปลาบึกอะไรพวกนี้แต่พวกมีเกล็ดก็อย่างเช่นปลา อ่าปลาซิวปลาอะไรอีกคะ ปลาทองก็ใช่เนาะอ่าซึ่งอาศัยอยู่ในน้ำออกลูกเป็นไข่บางชนิดออกลูกเป็นตัวอย่างเช่นปลาหางนกยูงนั่นเองนะคะ อืม ต่อไปข้อที่สี่อ่าเขาก็จะถามเกี่ยวกับสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มสะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยมีลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้อะไรบ้างสะเทินน้ำสะเทินบกเลยคือหนึ่งให้นึกถึงกบนะคะผิวหนังเขาจะมีเปียกชื้นตลอดเวลาไม่มีขนมีขาอยู่สี่ขาบางบางชนิดก็อาศัยอยู่บนบกบางชนิดก็อาศัยอยู่ในน้ำตัวผู้เนี่ยเวลาเขาเรียกว่าปฏิสนธิตัวผู้จะปล่อยอสุจิออกมาผสมนะคะกับไข่ที่อยู่กับไข่ของตัวเมียปล่อยออกมาในผสมในน้ำตัวอ่อนจะอาศัยอยู่ในน้ำพอตัวเต็มวัยเนี่ยจะมาอ่าเจริญเติบโตภายบนบกอย่างเช่นลูกออส เขาเรียกว่าลูกออสตอนเด็กๆเขาจะอาศัยอยู่ในน้ำพอเริ่มโตเริ่มมีการเจริญเติบโตขึ้นเขาก็สามารถมาอยู่บนบกอย่างเช่นกบอะไรพวกนี้นะคะอ่ะแล้วก็การที่ปล่อยอสุจิออกมาข้างนอกผสมในน้ำเขาเรียกว่าการปฏิสนธิภายนอกนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะได้เรียนในคาบต่อไปเนาะวันนี้เดี๋ยวเรามาเฉลยกิจกรรมก่อนข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อห้านะคะในข้อห้าเขาก็จะถามสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนะคะมีลักษณะเฉพาะที่สังเกต ได้อย่างอะไรบ้างเนาะสัตว์เลื้อยคลานผิวหนังเขาจะแห้งกร้าน ไม่มีขนแต่มีเกล็ดทั่วตัวให้นึกถึงจระเข้นึกถึงงูอะไรพวกนี้มีขาสี่ขามีหางอาศัยอยู่บนบกและในน้ำบางชนิดก็ไม่มีขาเนาะอ่าวางไข่บนบกบางชนิดก็ออกลูกเป็นตัวนั่นเองนะคะ ข้อต่อไป ข้อที่หกนะคะ สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มนกมีลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้อะไรบ้างนะคะ สังเกตได้เห็นได้ชัดเลยคือมีขนเป็นแผง มีขาสองขา มีปีกหนึ่งคู่นั่นเองนะคะ บางชนิดบินได้ บางชนิดบินไม่ได้ บางชนิดว่ายน้ำได้ ออกลูกเป็นไข่ บางชนิดที่บินได้ก็คือพวกนก พวกอะไรพวกนี้ แต่บางชนิดที่บินไม่ได้อย่างเช่นเป็ด บินได้นี่คือต้องบินลอยเลย แต่อันนี้เป็ดคือมันแค่เขาเรียกว่าอะไรอะ ตกใจหรืออะไรแบบนี้ บางชนิดอ่ะว่ายน้ำได้นะคะ ก็คือเป็ดนั่นเองอ่า อ่าปีที่แล้ว ปีการศึกษาที่แล้วครูให้เด็กป สี่ ลองแยกเป็ด เด็กๆบอกว่าเป็ดเป็นสัตว์ สัตว์น้ำอ่ะอ่ะจัดอยู่ในกลุ่มปลาเพราะว่าอะไร เพราะว่ายน้ำได้ ความเป็นจริงไม่ใช่ เด็กๆจะต้องดูลักษณะที่เด่นชัดก็คือมีขนเป็นแผงก็เลยจัดอยู่ในกลุ่มนกหรือสัตว์ปีกนั่นเองนะคะอ่ะข้อต่อไป ข้อต่อไปนะคะ สัตว์ที่อยู่ในกลุ่ม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเนี่ยมีลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้อย่างไรบ้างนะคะกลุ่มนี้คือมีสี่ขา ลักษณะเด่นๆของเขาก็คือมีขนเป็นเส้นจะแตกต่างจากกลุ่มนกเมื่อกี้คือมีขนเป็นแผงใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ออกลูกเป็นตัวเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม สัตว์กลุ่มนี้จะมีเต้านมนั่นเองนะคะอ่าอยู่บนบกบางชนิดอยู่ในน้ำบางชนิดออกลูกเป็นไข่อย่างเช่นตุ่นปากเป็ด อ่าเดี๋ยวเด็กๆจะได้ไปเรียนในคาบต่อไปนะคะอ่าต่อไปข้อที่แปด ข้อที่แปดจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการจำแนก สัตว์มีกระดูกสันหลังเยอะมากนะคะก็คือเราสามารถจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยออกเป็นกลุ่มๆโดยใช้ลักษณะเฉพาะต่างๆที่ได้เนี่ยมาเป็นเกณฑ์อย่างเช่นลักษณะผิวหนังเส้นขนการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวแล้วก็การมีปีกการมีขาการออกลูกเป็นไข่เป็นตัวอะไรพวกนี้เราสามารถใช้มาจำแนกออกได้เป็นห้ากลุ่มก็คือกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มอะไรกลุ่มปลากลุ่มสองกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะกลุ่มที่สามคือกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานกลุ่มที่สี่คือสัตว์ปีกหรือว่ากลุ่มนกนั่นเองแล้วก็กลุ่มที่ห้าคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเองนะคะพวกนี้ สรุปคือการจัดจำแนกเนี่ย การจัดจำแนกของสัตว์มีกระดูกสันหลังก็คือใช้เกณฑ์ในการจำแนกคือเกณฑ์มาจากไหนคือมาจากลักษณะเฉพาะที่ของแต่ละชนิดหรือแต่ละกลุ่มนั่นเองนะคะอย่างเช่นการการผิวหนังเอ่อลักษณะผิวหนังเส้นขนแล้วก็การเคลื่อนที่เป็นต้นนะคะข้อสุดท้าย ที่เก้าเขาบอกว่าจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรนะคะครูก็พูดไปเมื่อกี้แล้วคือเราสามารถจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยออกเป็นห้ากลุ่มได้ห้ากลุ่มอ่าก็คือกลุ่มปลา กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มปลา กลุ่มที่สองคือกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะอ่าต่อไปกลุ่มที่สามคือสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มที่สี่กลุ่มนก หรือกลุ่มสัตว์ปีก แล้วก็กลุ่มที่ห้าคือกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ซึ่งเราใช้ ลักษณะเฉพาะที่มาสังเกตนะคะ แล้วก็ใช้เป็นเกณฑ์ในการจำแนกของสัตว์นั่นเองนะคะ โอเคนะคะเด็กๆ อันนี้คือกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม ความหลากหลายของสัตว์นะคะ วันนี้ Kru Looknam ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวในคาบหน้า Kru Looknam จะมาสอนว่าแต่ละ กลุ่มมีกระดูก เอ้ย ความหลากหลายของสัตว์เนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังกับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ซึ่งในคาบหน้าเนี่ย Kru Looknam จะมาสอนเกี่ยวกับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ ลักษณะการเคลื่อนที่เป็นยังไง การออกลูก การ การหายใจเป็นยังไง ลักษณะแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็แต่ละกลุ่มมีสัตว์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในคาบหน้า สำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ